ครับพ่อแม่พี่น้อง DK ฟาร์มกบสุปูสุคนนะครับมื้อนี้ทางฟาร์มของเฮา DK ฟาร์มกบนะครับสิมาคัดแยกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้พี่น้องเบิ่งนะเพื่อ ผสมพันธุ์ในฤดูกาลปี 2565 นี้นะครับ ซึ่งกบเฮาเอาร่วมกันไว้นะครับตอนนี้ บาดแล้วเฮาสิจับแยกตัวผู้ตัวแม่ออกจากกันนะครับ ถ้าเฮาบ่จับแยกมันสิบ่ไข่นะมันสิบ่ไข่เฮาก็ต้องจับแยกออกจากกัน เดือนหน้าครับ เดือนหน้าเดือน มีนานะเดือนมีนานะครับบ่แม่นเดือนหน้าเดือนมีนาต้นเดือนมีนาเฮาสิเอามาผสมพันธุ์กัน นะครับมาเบิ่งกบนะครับ กบเฮา นะอันนี้คือกบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเฮานะครับ ในบ่อของเฮาที่เอาให้พ่อพี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ อันนี้มันร่วมกันอยู่ครับมันร่วมกันอยู่ นะครับเฮาสิจับแยกออกจากกันครับบาด อันนี้เฮาเฮ็ดไว้ให้เขาลบนะครับ ลักษณะกบตัวผู้นะครับกบตัวผู้มันจะตัวน้อยกว่าตัวแม่นะครับ ตัวน้อยกว่าตัวแม่ ซุ้มตัวน้อยๆข้างมันจะดำๆครับ นะข้างมันจะดำๆนะอันนี้คือตัวแม่นะครับแม่พันธุ์เฮา นะพวกตัวใหญ่ๆเนี่ย นะครับ แม่พันธุ์เฮาครับทองคำนะครับทองคำ นะทองคำตัวใหญ่ เนี่ยครับลักษณะกบตัวผู้ครับ นะข้างมันสีดำๆอันนี้เขาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้สบายเลยครับเนี่ยตัวนี้สมบูรณ์ครับถือสมบูรณ์ เอาที่แกะออกไปบ่อนึงครับ เอาไปบ่อนี้นะครับ นี่จะตัวผู้คือกันครับ นี่เขาจับแยก นี่ก็ตัวผู้ครับนี่ก็ตัวผู้ ข้างมันดำๆครับ นี่ตัวผู้ตัวนี้สมบูรณ์ครับเนี่ย แต่ตัวนี้สมบูรณ์ ครับ เนี่ยลักษณะนี้ครับเขาพร้อมผสมพันธุ์แล้วครับ เนี่ยมือเขาสีแดงๆนะไว้ถ้าเกาะ ไปจะเกาะตัวแม่ครับ นี่ตัวผู้ครับนี่ตัวผู้ นะครับ ถ้าตัวแม่ครับมันพร้อมไข่มันสมบูรณ์ตรงนี้สีแดงๆนะครับ สีหยาๆอันนี้กำลังสีแดง แต่ท่านในหยาท่านในสาบนะครับ ก็ถือว่าท่านได้ผสมท่านพ่อเป็นไดนะครับ อีกจักเดือนหนึ่งน่าจะสุดสวยนะครับ จะพอดี เขาเริ่มแดงออกมาเรื่อยๆแล้วครับ ตรงนี้ท้องเขานี่นะครับ นี่ครับ ตัวแม่เขา นะครับเดี๋ยวสิจับแยกนะครับครับ จะค่อยติดตามDK ฟาร์มกบเฮาต่อไปนะครับ ว่าเฮาผสมพันธุ์เดือนใดนะครับพ่อแม่พี่น้องสนใจลูกกบของเฮานะครับก็ติดตามในเพจ DK ฟาร์มกบเฮานะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณครับ